สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่า เมื่อเรานำเข้าข้อมูลไปแล้วเนี่ย นะครับ ข้อมูลที่เราถ่ายจาก 3.1 เข้า 4.0 เนี่ย มันจะมาเพียงเฉพาะ เจ้าของกรรมสิทธิ์ นะครับ เจ้าของที่ดินแล้วก็แปลง แต่การใช้ประโยชน์กับ ตัวการอาคารเนี่ยจะไม่มานะครับ ซึ่งจริงๆอาจจะมีวิธีอื่น ที่โปรแกรมเมอร์หลาย ๆ ท่าน กำลังทำได้นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูวิธีแบบ ที่เราจะต้องกรอกมือใหม่ก่อนนะครับ ตรงนี้ที่โชว์อยู่ที่หน้าจอนี้นะฮะเป็น หมุดอ้างอิง ที่ถ้าเกิดพอเวลาเราลงไปสำรวจแล้วนะฮะ แล้วเราก็นำรูปมาสร้างหมุดอย่างนี้ นะครับ เรานำรูปมาสร้างหมุดอย่างนี้ นะฮะเราก็จะรู้ว่าที่ดินแปลงนั้นเนี่ย ใช้ทำอะไรมีสิ่งปลูกสร้างอะไร ใช้ทำอะไรตรงไหนแบบไหนนะครับ ทีนี้ผมจะลองยกตัวอย่างให้ดู นะครับ ผมจะลองยกตัวอย่างตรงนี้ให้ดู เริ่มต้นจากแปลงเกษตรก่อน นะครับทุกท่านคิดว่านี่คือน่าจะเป็นแปลงเกษตรถูกไหมฮะ เลขแปลงตรงนี้ก็คือ 02A 0 2A 023 ความเป็นจริงดูเหมือนเป็นเกษตรใช่ไหมฮะ ความเป็นจริงไม่ใช่ มันรกร้าง นะครับ ฉะนั้นภาพถ่ายทางอากาศบางครั้งก็บอกทุกอย่างไม่ได้นะครับ อย่างเงี้ยคุณว่าโอเค ตอนแรกดูเหมือนจะเป็นทุ่งนาเนาะ แต่ในความเป็นจริงก็คือดูจากทรงแล้วคงไม่ได้ปลูกอะไร นะครับ คงไม่ได้ปลูกอะไรอย่างเงี้ยโอเครกร้าง นะครับ แต่อย่างเงี้ยโอเค ดูเหมือนเกษตร ความเป็นจริงก็เป็นเกษตรนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองใส่ตรงนี้ให้ดูก่อน นะฮะ เมื่อข้อมูลที่คุณนำเข้าไปแล้วเนี่ย มันโอเคอะถ้าเกิดสมมุติมันโอเคตั้งแต่ 3.1 เนี่ย บน 4.0 มันก็จะโอเคเช่นกัน เช่นแปลงนี้นะฮะ 03B 080 นะครับ เลขที่ดิน 52 เราก็จะมาค้นตรงนี้ฮะ เราก็จะมาค้นตรงนี้ นะครับ 03B 080 03B 080โอเค นะครับ ดูข้อมูลสิ รูปทรงตรงกันไหม อ๋อก็ตรงกันเนาะอยู่ประมาณตำแหน่งเดียวกันนะฮะ โอเคทำนาเนาะรูปภาพบอกว่าทำนา นะครับ ตรงนี้เราก็มาเพิ่มประโยชน์ตรงนี้ การใช้ประโยชน์เกษตรกรรมใช้ทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะ ถ้าใช้ทั้งหมดก็กดบันทึก เรียบร้อยครับ แปลงนี้ใช้ทั้งหมด นะครับ เรียบร้อยบันทึกข้อมูล เสร็จไปหนึ่ง นะครับ ทีนี้เราดูแปลงต่อไป เราดูแปลงที่มันมีการใช้ประโยชน์มากกว่าหนึ่งบนนั้นดีกว่า นะฮะใช้ประโยชน์บนหนึ่งมากกว่านั้น เช่น ในกรณี แป๊บนึงนะฮะไม่ได้เตรียมไว้ เอางี้ในกรณีนี้สมมุตินะฮะ 02B 016 ครึ่งหนึ่งรกร้างครึ่งหนึ่งทำนา นะฮะ 02B 016 ไปค้นเลขตัวนี้ฮะ 02B 016 นะครับไปค้นเลขตัวนี้ 02B 016 แปลงนี้ดูข้อมูลครับ โอเค อ้าวใช่ถูกต้อง ทีนี้ถ้าในกรณีที่แปลงนี้แบ่งครึ่งหนึ่งแบ่งรกร้าง ครึ่งตรงไหนอ่ะ วันนั้นไปดูมันไม่น่าครึ่งนะครับถ้าสมมุติในกรณีที่วันนั้นคุณออกไปสำรวจคุณพบว่า จากตรงนี้ถึงตรงเนี้ยนี่เนี่ยค่อนๆมาเนี้ยรกร้าง วิธีการเขาใช้ตรงนี้ได้เลยฮะ คุณสามารถใช้เครื่องมือตรงนี้เลยวัดพื้นที่ ติ๊กทดสอบตรงนี้ครับ ลากมาถึงตรงนี้เอาวันนั้นไปดูมันรกร้างถึงนี่ เขาทำนิดเดียวนะครับ คุณนี่ครับพอเมื่อเสร็จแล้ว double click พื้นที่ตรงนี้คือ1ไร่กับ 0.25 ตารางวา คุณก็ต้องกรอกอย่างนี้ฮะเพราะตรงนี้เราตีต่างให้มันรกร้างเนาะ เพิ่มครับ1ไร่กับเท่าไหร่1ไร่25ตารางวานะครับ1ไร่กับ25ตารางวา นะครับ1ไร่กับ 0.25 ตารางวาเป็น ว่างเปล่ารกร้างนะครับ บันทึกข้อมูลครับ ปั๊บ โอเคครึ่งนี้รกร้างแล้วที่เหลือคุณกดเพิ่มอีกครั้งนึงครับคุณจะเห็นว่าระบบเขาหักไว้ให้เลยเห็นไหม ถ้าตรงนี้เขาทำเป็นเกษตรกรรมปล่อยรกครึ่งหนึ่งทำเกษตรครึ่งบันทึก เรียบร้อยครับ บันทึกการใช้ประโยชน์บนที่ดินนะครับและก็การหาถ้าเกิดสมมติมันมี หลากหลายอยู่บนนี้นะฮะ เราก็สามารถทำได้อย่างนี้ นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันเป็นวันละนิดละนิดไปนะฮะจะไม่เร่งเนาะครับเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะงงกันเปล่าๆพบกันใหม่นะครับ